สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมการีนาฟรีฟาย มื้อนี้เฮาก็สิมาชกมวยคาดเชือกพี่น้อง สำหรับมวยฝ่ายแดงก็มีสายลม สายเหลืองเด้อพี่น้องครับ แล้วฝ่ายน้ำเงินก็มีสายจวด สายลับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาพ้อกันเนาะพี่น้อง มวยเฮามื้อนี้ก็มีศอกต่อศอกพี่น้อง ผู้ใดต่อยล้มก่อนสามเทื่อ แม่นผู้นั้นได้ชนะพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปชกมวย เฮาก็มาเบิ่งท่าเต้นกันก่อนพี่น้อง เบิ่งผู้ใดเท่กว่ากันพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมวยคาดเชือกครั้งแรกในชีวิตของสายลมพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าผู้ใดสิได้ชนะหรือผู้ใดสิแพ้พี่น้อง บัดนี้เฮามาเริ่มกันเลยพี่น้อง
โอเค
ลมเด้อ เอา โอ้ ยกหนึ่ง โอ้ เจ็บ เจ็บ หมัดหนึ่ง หมัดหนึ่ง ถืกต่อยสองหมัด โอ้ โอ้ สายลมก็เจ็บ โอ้ โอ้ สูสี สูสี พี่น้อง มวยคู่นี้สูสี โอ้ แตก แตก แตกครับ เฮาแตกครับ เอา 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 สายเหลืองเฮ็ด สายเหลือง จัดไป สายเหลือง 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 โอ้ เรียบร้อย ยกที่หนึ่งก็จบไปพี่น้อง แพ้เขายับเลยพี่น้อง เอา ยกต่อไป ยกที่สองครับพี่น้อง เอา เฮาก็มาพ้อหน้าพ้อตากันอีกแล้วพี่น้อง ยกสอง มันเต้นท่าทางใส่กันมาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เอา โยก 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 นำเสนอตัว เอา เริ่มกันได้เลยบาดนี้ อ้าวยกที่สอง ลุยเลยเฮาบาดนี้ จัดไปเลย เข้ามา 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 เข้ามานะแม่ เข้ามานะแม่ ต่อย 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 ต่อยเข้าไป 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 โอ้ สายเหลืองเฮา เจ็บ จัดไป สายเหลือง โอ้ เจ็บ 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 โอ้ โอ้ สายลับเป็นหยังน้อ นอนขึ้นลุกขึ้นลุกลงอยู่เนาะ โอ้ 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 เจ็บคัก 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 เจ็บแล้ว โอ้ โดนรุมแล้ว โดนรุมแล้ว เข้าไป เข้าไป เจ็บบ่ เจ็บบ่ นี่แน่ นี่ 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 บ่ถืก โอ๊ย ต่อยจั่งใดก็บ่ถืก โอ้โห โอ้ย โอ้ย เอา จัดไป สายเหลืองเฮา โอ้ สายจวด โอ้ หมัดแฮงแท้สายจวด โอ้ ฝ่ายน้ำเงินบอกว่า ผมมาจากอเมริกาเด้อครับพี่น้อง แล้วบัดนี้ฝ่ายแดงเฮาก็มาจากประเทศลาวพี่น้อง สปป.ลาว มาพ้อกันเลยครับพี่น้อง ยาว ยาว เอา เอา แล่นไปไส แล่นไปไส ออกมา เอา ต่อย เจ็บ เจ็บ เอา เจ็บแล้วแม่ เอา หมอบหนึ่ง หมอบหนึ่ง เอา เอา มวยคู่นี้มาซอยกัน ซอยกัน เฮาคาดเชือก เฮากำลังสิจบไปแล้ว เอา เจ็บบ่ เจ็บบ่ โอ้ เจ็บ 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 โอ้ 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 เจ็บ สายลับบอกว่าไหว สองนี่ไหว บ่ยอม บ่ยอม ตายแน่นอน ตายแน่นอน เอา เอา ถีบมา เอา เอา เจ็บ เหลือครึ่งหนึ่ง เอา สายลับจั่งใด สายลับจั่งใด จากอเมริกา ตายบ่ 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 โอ้ โอ้ ตายบ่ โอ้ ผมบ่ตายง่ายดอกครับ ผมมาจากอเมริกา เดินทางไกลครับ โอ้ เจ้าอยู่ทางไกล ตายบ่บัดนี้ ตายบ่ เอา เอา ตายหมอก เอา ตายหมอก ยกที่สองเสมอ 1-1 ยกต่อไปครับ เป็นยกที่สาม เป็นยกรอบสุดท้ายว่าผู้ใดชนะ เอา ออกมาครับ เสมอหน้าเสมอตากันเลย เอา ยาว ต่อยเลยบัดนี้ ต่อยเลย ต่อยเลย ชกเลย เอา ยก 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 ผมบอกว่าเอาแต่หมัดอย่างเดียว เอาขาเก็บไว้ย่าง เพิ่นว่าเดี๋ยวสิย่างเมือบ่ไหว มื้อนี้แชมป์ของเฮาก็คือถ้วยรางวัลขี้ไก่โปอันหนึ่งพี่น้อง เพิ่นบอกว่าสิเอาเมือบายเขาพี่น้อง เอา สู้เอา สู้เอา จั่งใดได้มาฮอดที่ฮอดแดนแล้วก็สู้เอา สู้เอา เอา ต่อย ซ้ายขวา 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 เอา คือบ่ถืกจักเทื่อนี่ สรุปเกม เอา หมัดหนึ่ง เอา ซ้ายหมัดหนึ่ง ขวาหมัดหนึ่ง โอ้โห เจ็บ เจ็บ เอา หมัดหนึ่ง ซ้ายขวา เอา น้ำเงินตบบาดเจ็บ โอ้โห เอา เอา เจ็บบ่ เจ็บบ่ เออ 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 เออนะ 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 เอา มาแล้วแม่ มาแล้วแม่ เอา เจ็บ เจ็บ แต่เฮาก็เจ็บ ทางเฮาก็เจ็บ ทางเขาก็เจ็บ เอา เอา ซ้ายหมัดหนึ่ง โอ้ ยกสุดท้ายจั่งใด เอา จั่งใด อย่าฟ้าวไปนะแม่ มานะแม่ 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 เอา เอา ฝ่ายแดงเป็นผู้ชนะ ได้ถ้วยขี้ไก่โปไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง